สวัสดีค่ะ ชื่อวิริยามาส้มซ่านะคะ ปัจจุบันอายุ 31 ปี มีลูกสาว 1 คนค่ะ ตอนนั้นสุขภาพก่อนการผ่าตัดของเรานะคะ มีรูปร่างอ้วนมาก หนักอยู่ที่ 110 กิโลกรัม แล้วก็ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นคนชอบลองที่จะกินอะไรที่อร่อยนะคะ เห็นเพื่อนแชร์เพื่อนโพสต์เราก็ตามไปกินนะคะ จน ทำให้เราสนุกกับการกินแล้วเราไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ค่ะ ตอนนั้นก็ทั้งออกกำลังกายนะคะ อดอาหาร กินยาลดน้ำหนัก แล้วก็หาวิธีทุกวิธีทางที่จะทำให้น้ำหนักเราลดลง แต่เราลดลงแต่ไม่ถึงระดับที่เราต้องการนะคะ สุดท้ายก็กลับมาโยโย่ แล้วก็อ้วนเหมือนเดิมค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราตัดสินใจมาผ่าตัดกระเพาะอาหารนะคะ คือตอนนั้นไม่ไหวแล้ว น้ำหนักก็เยอะ เคลื่อนไหวร่างกายลำบากนะคะ จนเราต้องมาปรึกษาหมอ แล้วก็หมอก็ได้บอกเราว่าเรามีภาวะมีบุตรยากณตอนนั้นนะคะ สำหรับการวางแผนการผ่าตัดนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเข้ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ เสร็จแล้วแพทย์จะประเมินจากปัญหาที่เรามีน้ำหนักโรคที่เราเป็นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการส่องกล้องเพื่อจะดูกระเพาะอาหารของเราว่ามีชิ้นเนื้อหรือว่ามีก้อนเนื้อร้ายอยู่แถวนั้นหรือเปล่า แล้วก็ขนาดของกระเพาะอาหารที่แพทย์สามารถตัดได้ค่ะ วันที่จะเริ่มผ่าตัดเราตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการผ่าตัดกระเพาะอาหารที่จะทำให้เราผอมนะคะ ก็จะมีทีมแพทย์และพยาบาลคอยให้กำลังใจ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาเราค่ะ หลังจากที่ได้รับการผ่าตัดแล้วนะคะ พฤติกรรมการกินของเราก็จะลดลงนะคะ สามารถกินได้น้อยลง แล้วทำให้เรา ต้องเพิ่มการออกกำลังกายเพิ่มควบคู่กับการควบคุมอาหารนะคะ จาก 110 กิโลกรัมเฟิร์นสามารถลดน้ำหนักได้ต่อเดือน เดือนละ 10 กิโลกรัมค่ะ เนื่องจากว่าเรากินอาหารลดลง แล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ หลังจากนั้น 6 เดือนเฟิร์นก็สามารถลดน้ำหนักลงได้อยู่ที่ 45 กิโลกรัมค่ะ